เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงคน เฮ้ย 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 เอาหน่อไม้กูขึ้นมา เฮ้ย วิ่งไปนู่นนะ ผมมองหน้าไม่ชัดนะ นู่นนู่นนู่น พี่เห็นไหม สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนเลยนะครับผม ผมก็หยุดถ่ายคลิปไปหลายวันอยู่เหมือนกันนะครับผม เนื่องด้วยเจ็บลูกตานะพี่ๆ นะ โอเคครับพี่ๆ ก็วันนี้เนี่ยผมจะพาพี่ๆ มาหาหน่อไม้เหมือนเดิมนะพี่ๆ ก็ไม่ได้หาหน่อไม้ก็ไม่มีรายได้นะพี่ๆ นะ ก็อยากหาหน่อไม้นะพี่ๆ ก็ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงดงไผ่นะครับพี่ๆ นะ ก็ดงไผ่อีกที่หนึ่งนะครับพี่ๆ นะ ที่นี้เนี่ยจะไกลกว่าที่อื่นๆ นะพี่ๆ นะ มีแต่ดงไผ่ทั้งนั้นนะพี่ๆ ดูนะครับผม นี่ เนี่ย ก็วันนี้ผมก็ตั้งใจไว้ว่าจะหาให้ได้หนึ่งกระสอบเหมือนเดิมนะพี่ๆนะ <coughs> แล้วก็วันนี้ฝนตก ตั้งแต่เช้านะตั้งแต่เดินทางมาฝนตกนะผมมันจะตกแบบปล่อยๆนะครับผมแบบ ละอองน้ำนะครับผม โอเคครับผมพี่ๆเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมก่อนที่ผมจะพาพี่ๆไปหาหน่อไม้เนี่ยก็ฝากพี่ๆ เป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้นะพี่ๆนะ ถ้าชื่นชอบคลิปผมหรือว่าพี่ๆท่านใดเพิ่งเคยดูคลิปผมคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนี่ยก็ฝากด้วยนะครับผมถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับผมตอนนี้เจ็บลูกตามากครับพี่ๆดูดิ จริงๆไม่อยากจะออกสื่อสักเท่าไหร่นะผมเพราะแบบมันยังหน้าตามันยังไม่พร้อมนะพี่ๆผมก็เขินต้องอายนะแต่ว่า ทำ ยังไงก็ต้องทำนะพี่ๆนะ ถ้าทิ้งไว้หลายวันเนี่ยเดี๋ยวผู้ดูผมจะคิดถึงผมนะผมแบบพี่ๆที่ชื่นชอบผมจะคิดถึงผมนะโอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มหาหน่อไม้นะครับพี่ๆนะ เดี๋ยวขอวางสัมภาระไว้ตรงนี้นะพี่ๆนะ แล้วก็ เอาย่ามมาแบ่งน้ำหนักนะผมจะได้ไม่ต้องหอบหลายๆรอบนะพี่ๆ เต็มย่ามเมื่อไหร่ก็เอามาใส่ในกระสอบทีเดียวนะพี่ๆ นี่ ย่ามที่ทำได้ง่ายๆนะพี่ๆก็ถ้าพี่ๆที่ได้ดูในคลิปใช่ไหมผมจะเอาย่ามใบนี้ไปหามะกอกป่านะผม ก็เป็นกระสอบหนึ่งใบนะพี่ๆแล้วก็ใช้กรรไกรตัดเลยไม่ต้องเย็บไม่ต้องอะไรเลยถ้าสายมันยาวผมก็ เอาเชือกมา รัดให้มันสั้นลงนี้อันนี้ก็พอดีผมนะ ถ้าสะพายอย่างนี้ก็จะเจ็บช่วงนี้ผมเป็นก้อนเนี้ยมันกดตรงกล้ามเนื้อเรานะพี่ๆโอเค ผมพร้อมแล้วพี่ๆ พี่ๆพร้อมยังครับ ไป เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงคน เออ ดังมาไกลๆนะ อื้อหือ เฮ้ย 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 เอาหน่อไม้กูขึ้นมา เฮ้ย หยุด เฮ้ย พี่ๆ มันมีคนมาเอาหน่อไม้ผมพี่ หายไปไหนไม่รู้ นู่นๆๆ เห็นไหมพี่ๆ พี่ๆ เห็นไหม วิ่งไปนู่นนะ ผมมองหน้าไม่ชัดนะ นู่นๆๆๆ พี่ๆ เห็นไหม ไม่รู้ว่าเขาจะฟังภาษาผมออกเปล่า เกชูโย เยเชอ เห็นไหมพี่ๆ พี่ๆ ดูเหมือนมันจะทำหน่อไม้ตกนะพี่ๆ เอาหน่อไม้ผมคืนมา หนามเยอะมากอะ ไปแล้ว วิ่งไปแล้วพี่ๆ เห็นไหม เห็นทันปะ วิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้ว วิ่ง ผมมองไม่ทันนะ ไปเทียบ ผมรีบหาหน่อไม้ของผมให้เสร็จก่อนดีกว่า แค่หน่อสองหน่อเอง ไม่ใส่เสื้อผ้าครับ อยู่ในป่า โอ๊ย หนามเยอะพี่ๆ ผมหามาได้ประมาณหนึ่งแล้วพี่ๆ นี่ นู่นนะพี่ๆ โอเค เดี๋ยวผมรีบปอกเปลือกแล้วใส่กระสอบเลยดีกว่านะ ตอนแรกกะว่าจะปอกเปลือกทีเดียว แต่ทำไปทำมาว่ามันช้าไปครับสำหรับผมนะพี่ๆ เริ่มเย็นแล้ว พี่ๆ เห็นบรรยากาศรอบๆ ไหมฮะ ผมมองไม่ชัดนะว่าเป็นใครนะ แต่เห็นว่าเป็นคนตัวเล็กๆ ผมยาว แล้วก็วิ่งไวมาก ตัวออกดำๆ หน่อยพี่ๆ โอเค เดี๋ยวผมรีบทำงานของผมให้เสร็จกันดีกว่านะ พี่ๆ FC ทุกคนครับ ตอนนี้ผมหาหน่อไม้ได้ประมาณนี้นะพี่ๆ ก็ไม่ได้เยอะนะ ผมคาดว่าน่าจะประมาณครึ่งกระสอบนะ แต่ว่าโอเค เอาเท่าที่ได้ก่อนนะครับพี่ๆ ผมก็เริ่มระแวงนะ เมื่อกี้เนี่ยเจอบุคคลปริศนาผมยาวๆนะ อาจจะกลัว อาจจะเป็นคนสติไม่ดี หรือว่าคนไม่มีสติสัมปชัญญะไม่มีอ่ะ มันทำอะไรเราก็ได้นะ ระแวงนะพี่ๆ เฮ้ย โอเค เดี๋ยวผมรีบปอกหน่อไม้เสร็จแล้วใส่กระสอบแล้วแบกกลับเลยดีกว่าพี่ๆ เริ่มเย็นแล้วนะพี่ๆ ก็ประมาณ 6 โมงได้มั้งครับพี่ๆ นะ ระแวงแล้วนะ ฮะ โอ้ พี่ๆ ครับ ตอนนี้เนี่ยฝนก็เริ่มเทลงมานะ ผมพักกินขนมปังก่อนนะพี่ หิวอะ เติมพลังก่อนนะพี่ๆ แล้วก็ลุยต่อนะพี่ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ผมปอกหน่อไม้เสร็จนะครับพี่ๆ นะ ทำเวลาหน่อยนะครับพี่ๆ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายมุมกล้องให้พี่ๆ ได้เห็นอะไรเยอะนะพี่ ต้องขออภัยด้วยครับผมนะ โอเค ไปเจอกันตอนที่ผมทำอะไรเสร็จนะครับพี่ๆ พี่ๆ FC ครับ ตอนนี้ผมเสร็จเรียบร้อยนะครับผม หาไประแวงไปครับพี่ ก็เลยได้มาแค่นี้ครับผม เดี๋ยวผมจะรีบกลับแล้วนะพี่ๆ ก็มืดพอดีเลย แต่ไม่เป็นไรครับพี่ เดี๋ยวออกจากป่านี้กันนะครับผม ผมคิดว่าคลิปนี้ผมก็คงจะพอเท่านี้ครับผม เดี๋ยวไอ้นี้จะแบกไปนะผม ไม่ต้องทำสายสะพายแล้ว มันไม่ได้เต็มกระสอบครับผม โอเค ขอบคุณพี่ๆ ที่ดูมาถึงตอนนี้นะผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ดูนี่โดนอะไรกัดก็ไม่รู้เนี่ยตอนนี้ ผมหาไปเพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง แล้วก็ระแวงไป แล้วก็ปอกเปลือกเสร็จอะไรเรียบร้อยนะผม ถ้าเอาไปทั้งเปลือกผมบอกให้หนักมากๆ กัน น่าจะเต็มกระสอบ โอเคครับพี่ๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะ ก็รู้สึกหิวเหมือนกันนะ ขนมปังก้อนเดียวเอาไม่อยู่นะ โอเค